อ่ะพี่น้องมาแล้วครับผมเลขถูกตัวที่สองนะครับผม เป็นเลขหกพี่น้องเลขถูกตัวที่สองเป็นเลขหกนะครับเนาะ หกเก้าเก้าหกมาแล้วครับผม หกเก้าเก้าหกมาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ หกเก้าเก้าหกมาแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่สามกันนะครับผมว่าจะเป็นตัวไหนนะครับเนาะเราลุ้นตัวที่สามด้วยพี่น้องเด้อตอนนี้เพิ่นสิถวายอาหารหวานข้าวนะครับผมเส้นหัวหมูให้เพิ่นก่อนนะครับเนาะ เบิ่งตัวที่สามนะครับเนาะตัวที่สามนะครับเนาะ
น้ำเต้
เอาเบิ่งถูกตัวที่สาม
น้ำหยอดแต่
น้ำแดงอยู่ใส่
นั่นเด้น้ำแดง
เทจะเกี่ยวได้ละ
ครับผมมาเบิ่งถูกตัวที่สามนะครับเนาะเบิ่งถูกตัวที่สามนะพี่น้องเด้อถูกตัวที่สามมาแล้วครับผมตัวที่สามมาแล้ว
เทน้ำเทเท
เก้าหกเจ็ดนะครับผมอ่ะเก้าหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเก้าหกเจ็ดนะครับผม อ่า อ่ะครับผมพี่น้องนะครับเนาะนี่แหละครับผมเด็กหน่อยผู้มีเส้นนะครับเนาะผู้คนที่เป็นบอกหวยบอกโชคบอกลาภถูกมา
หอยหัวพุ่นหัวทั้ง
สี่งวดห้างวดแล้วนะครับเนาะนี่แหละครับผมคนนี้แหละครับผมผู้ยิ่งคนนี้แหละครับผมเด็กคนนี้แหละครับผมที่เพิ่นให้โชคให้หมานมา
เอาขึ้นทั้งบนเปียงหา
ห้างวดนะครับผมจนว่าเพิ่นได้มาตั้งศาลให้ใหม่นะครับเนาะครับผมเพิ่นก็เลยอยากแต่งศาลเองนะครับผมอยากแต่งศาลเองนะครับเนาะนี่แหละครับผม อ่า ครับผม เพิ่นเป็นเด็กผู้มีเส้นนะครับเนาะ
แกทุกคนทุกคนนะตัวเองหัน
เพิ่นว่า ตายายมาเข้าฝันเพิ่นมาสั่นแล้วก็มาบอกตัวเลขนะครับเนาะได้ก็ได้เป็นโศกเป็นหมานมากก็หางวดแล้วนะครับผมหางวดซ้อนแล้วนะครับผมนี่ครับผม เนี่ยเด็กคนนี้นะครับเนาะ
ตัวเด้อลาสองตัวเด้อเอา นี่ลูกคนบ่
ซึ่งเพิ่นอยากได้สารมาให้ปู่ย่าตายายนะครับผม
นี่เอาเข่าในเด้อล่ะเอาเข่าห้องเด้อลูกคนนั่น
นะครับ นี่แหละเด็กคนนี้นะครับผมปู่เพิ่นสิให้โชคให้หมานเฮาในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่เดี๋ยวแต่เพิ่นเขียนให้ละแอดเสียเอาลงให้อีกทีนึงนะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ทันได้เขียนให้นะครับเนาะมื้อนี้เพิ่นบ่ทันได้เขียนให้เพิ่นเฮาสิมาเสี่ยงทายกับ กับกับ
เอาบ่ให้มัน
ธูปก่อนนะครับผมธูปเสี่ยงทายนะครับผม
เออ
ขึ้นมาได้แล้วไม่วันไหนขึ้นมาได้แล้วไม่วันไหนเนาะ
เอาเขาตรงไหนตรงนี้บ่
เออ
ตรงนี้บ่
มันหูจักว่าบันไดบันไดบันไดเนี่ย
เอามือห้าอะไรยืด โอ้อยู่นี่เหรอเอออยู่นี่เหรอ เออ
อ่า
ไว้ตรงไหน อันนี้เหรอ
อ่า
อ่าคู่กัน
นี่แหละกุมารตัวนี้
อ๋อเฮ้ยกุมาร
ไง มันตัว
อ่า
ไว้ข้างหลังบ่มันถึงข้างหลังเลย
ข้างหลังเหรอลูกบริวารเอา
เออ เออ
อ่า
เอาละนี่ ถือซ่า
เออ ต้นเงินต้นทอง
แล้วมันดวนพลังงานถือว่ามัน
เออ อืมเอากินนี่เหรอเอาเอาวันนี้อ่า
โอ้นี่เด้ย่า ย่า
อ่ามีไฟบ่กำนัน มีไฟบ่ ทูบอกเลข
อ่านะครับเนาะเพิ่นจะขออนุญาตจุดธูปเสี่ยงทายนะครับเนาะ
เออ
ครับผม ธูปเสี่ยงทาย
เดี๋ยวกระถางมีแล้ว
อ่าครับผมนี่ก็คือการจุดธูปเสี่ยงทายนะครับเนาะของงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะครับผมในพิธีการตั้งศาลนะครับเนาะตั้งศาลนะครับผมศาลพระ
นี่กวดเอานี่เลยต้นนี่ไหม
ครับผมตอนนี้ก็ให้พ่อจำเป็นผู้เป็นผู้จุดธูปกันนะผมธูปเสี่ยงทายนะครับเนาะเอาก็สิขอโศกจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับเนาะ
เอาอันนี้ไปใส่ดอกไม้อันเหลืองอยู่เฮียนโชคจากแม่ตังบี
อัน คนคนซื้อจังได๋ก็ศาลอยู่ในนี่เฮานี่
ฮะ
คนซื้อจังได
ซื้อสันน่ะ
ครับผมซื้อภูปูญาตายายนี่แหม
โอ้ยจักละเดือบา
แต่
จักเราซื้อจังใดแล้ว
แต่เก่าแต่แก่แล้ว
แต่หูเออหูแต่ว่าตั้งบีนี่แหละ
โอ้แต่ว่าต่อตั้งบี้
เออ
อ๋อ
แม่ธิดาพญาตั้งบี
ต่อที่อยู่ใต้ศาลนี่บ่ต่อนี่นะต่อโบราณนี่เด้
อืม ต่อโบราณ
อ๋อครับผม
เออโอ้
ครับผมนี่นะครับผมก็คือผู้ที่ให้โชคให้มามามาตลอดนะครับผมตลอดห้างวดครับผม
ไม่นำร้อย
ครับ นี่แหละครับผม
ไม่แล้ว
ใช้หลานยังมีอีกบ่สาธุเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ครับผมนี่ก็พิธีอัญเชิญจากศาลเก่านะครับผมเพื่อที่
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวานะเมตังปเมตตาปทันตาอนุคิตะจิตาปะตังสันตุ
จะได้ไปประทับอยู่ศาลใหม่นะครับผม เชิญเพิ่นมาขึ้นบ้านใหม่นะครับเนาะ
สาธุสถิกาเมจรุเตกิริสิขาตเตจันตลิเกวิมาเนกิเตระทิสัพพะเหตรุปนาคเนโกนะ
สาธุ
โทมาจยันตุเทวาจมาตราอุตเมยักขะกันตปนาคาติคันตาสันติเกยังมุนิวรังวะนังสาโตเมธนันตุตังตังโตมะตุยาธรรมสัม
นี่นะครับพี่น้องศาลเก่าเพิ่นนะครับผม ศาลเก่าที่เพิ่นขอโศกมาตลอดนะครับผมตลอดห้างวดนะครับผมเพิ่นถือครบห้างวดเพิ่นก็เลยขอตั้งศาลให้ใหม่นะครับผมวันนี้ก็จะมาเชิญเชิญลงจากศาลเก่าเพื่อที่สิมาขึ้นอยู่ศาลใหม่นะครับเนาะ
ที่หาที่ดินพวกวินประพรมลงมาเป็นสักขีพยานแก่ลูกแก่หลานในเรื่องมือดีวันนี้มือดีผู้ขาที่ขออัญเชิญเจ้าพ่อผู้ทุ่มผู้เพื่อโปรดในพูนผู้ที่คุ้มครองปกป้องรักษาพระภูมิสถานในนี้ก็ตั้งแม่นางสุดาพญานางไม้เขาจงได้ขึ้นเฮียนหลังใหม่เด้อวันนี้ผู้ขาที่ได้ขึ้นสร้างให้ได้ก็ขอได้ขึ้นเฮียนได้อยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีลูกหลานปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ได้รับความนึกความปรารถนาเด้อผู้ปรารถนาอย่าได้เงินก็ได้เงินอย่าได้ทอง
นั่งลงนั่งลง
เด้อบานป้าขึ้นเฮียนใหม่เด้อบาน
เออ
เออ
ครับผม
เออเอายัง
นี่ครับผม ขอกระสิบผ้าเพิ่นขึ้นเฮียนหลังไม้นะครับเนาะครับผมเพิ่นก็ให้ได้ทำพิธีการย่างอ้อมนะครับผมย่างอ้อมนะครับผมย่างอ้อม ครับผมย่างอ้อมนะครับเนาะ
อันนั้นเป็นหมอกติ
ครับผมแห่ขึ้นเฮียนไม้นะพี่น้องแห่ขึ้นศาลไม้นะครับผมนี่ครับผมคือศาลเก่าครับผมศาลดอกไม้หลังเก่านะครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมย้ำนะครับผมทางช่องยังคงเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะ ครับผมแอดก็จะเป็นแนวทางให้นะครับผม
โอ้
อ๋อ
นี่ครับผม ตอตังบีนะครับผมตอตังบีเป็นตอที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับผมตอตังบีนะครับผม
เงียบแล้ว
เอาเอาไว้
เอาตอนนี้ไปก็ตอนนี้ไปเลย
ตัวนี้ก็ไว้น้ำกันหมด
ฮะ
ต้นต้นต้น พูดเอาจะเข้าไปนั่น
เข้าไปข้างใน
เก็บกำดอกไม้ไว้เลย การหอยใส่ไปกระลำจานเขาบล้มก็เอาดอกไม้ใส่อย่างเดียว
เอาตอดอกไม้ขึ้น
กับเทียน
ทำไม เดี๋ยวถอยหลังถอย
เอาเอาเอาย้อนใส่เลย
มีเงินบ่อยู่หันมีเงินบ่
หน่อยถือไว้ก่อนเดี๋ยวถอยหลังก่อน
มาอาหารบ้านเท่าเขามาบัน
เอาครับผมพี่น้องได้พาเบิ่งเลขถูกแล้วครับเด้อ
เขามาบัน
เอาก็เข้ามายกหัวหมูหัวมาก็มา
เขามาเยอะเลย
เออ
โอ้มาแล้วพี่น้องเลขเก้าเลขเก้าครับผมเลขเก้านะครับผมเลขทูบครับผมเลขเก้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยเก้ามาแล้วเก้ามาแล้ว
มาแล้วเก้ามาแล้ว เก้าออกก่อนแล้ว
เก้ามาแล้วครับผมเลขตัวแรกนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่สองกันนะครับเนาะ